สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้มาพบกับคุณครูกีตาร์หรือว่าคุณครูสุภาพร บุญเผยอีกแล้วนะคะ วันนี้ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เราจะมาทบทวนบทเรียนและเฉลยเนื้อหานะคะของเรื่องที่สามกันค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเฉลยและทบทวนบทเรียนนะคะ เรื่องจิตวิทยาศาสตร์ค่ะ เป็นเรื่องที่สามนั่นเองค่ะ ที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ เรามาทบทวนกันเลยค่ะ จิตวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือคุณลักษณะของบุคคลนะคะ ที่เกิดขึ้นจากการศึกษาในเรื่องต่างๆนะคะ โดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการศึกษาค้นคว้านะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ จะต้องเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนที่มีความสนใจใฝ่รู้นะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น ความเพียรพยายามนะคะ และเป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นและมีเหตุผลด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะคะ หรือเป็นทบทวนนะคะของลักษณะบุคคลที่มีจิตทางวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูการเฉลยแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ จิตวิทยาศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดอยู่ที่หน้าสี่และหน้าห้านะคะ เด็กๆ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ นะคะคำสั่งนะคะเขาบอกว่าดูภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูกต้องลงในวงกลมนะคะ หน้าข้อความของจิตวิทยาศาสตร์ให้สัมพันธ์กับภาพนะคะ มาดูรูปภาพแรกค่ะ เป็นรูปภาพที่มีเด็กนักเรียนนะคะ นั่งอ่านหนังสือในห้องสมุดใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่า อ่ะมีใครตอบถูกไหม ถ้ามีใครตอบถูกเก่งมากเลยค่ะ การอ่านหนังสือในห้องสมุด การอ่านหนังสือก็คือเป็นการศึกษาการหาความรู้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องติ๊กถูกในข้อที่เป็นความสนใจใฝ่รู้นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองนะคะ นักเรียนสงสัยเกี่ยวกับดอกไม้ในสวนนะคะ เอาแว่นขยายนะคะ ไปส่องดูด้วยนะคะ อันนี้ต้องติ๊กถูกหน้าไหนคะ มีความรับผิดชอบ ความมีเหตุผล ความอยากรู้อยากเห็น อันนี้เขามีการอยากรู้อยากเห็นใช่ไหมคะ เขามีการใช้แว่นขยายไปส่องดูดอกไม้นะคะ ดูส่วนประกอบต่างๆ เพราะฉะนั้นนี้เราติ๊กถูกหน้าข้อที่เป็นความอยากรู้อยากเห็นค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะ อ่ามีเด็กนักเรียนสามคนนั่งสนทนากันอยู่ เขาบอกว่านักเรียนฟังเพื่อเสนอกิจกรรมหลังเลิกเรียนนะคะ อ่าการรับฟังผู้อื่น อันนี้เราต้องติ๊กถูกข้อไหนคะ ก็คือต้องติ๊กถูกในข้อที่เป็นยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก อยู่สไลด์ถัดไปไปดูกันเลยค่ะ ข้อสี่นะคะอ่ามีกลุ่มนักเรียนนะคะ นั่งอยู่นักเรียนตั้งใจเรียนรู้สิ่งที่ครูกำลังสอนนะคะ อ่าอันนี้ตอบอันไหนคะ มีความอดทนความรับผิดชอบความมุ่งมั่นความเพียรพยายามตอบเป็นติ๊กถูกหน้าที่เป็นความมุ่งมั่นและเพียรพยายามนะคะมุ่งมั่นเพียรพยายามศึกษาเล่าเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะนักเรียนทำการบ้านตรงตามเวลาที่กำหนดทุกวันนะคะ อ่าอันนี้เป็นการแบ่งเวลานะคะ รู้จักแบ่งเวลาเวลาไหนควรเล่นเวลาไหนควรทำการบ้านนะคะทำอย่างนี้ทุกวัน ให้เป็นนิสัยเขาเรียกว่าความมีวินัยในตนเองนั่นเองค่ะ อันนี้ควรเอาเป็นแบบอย่างนะคะเด็กๆเราเล่นได้นะคะแต่เราก็ต้อง ทำหน้าที่ของเราด้วยนะคะเรามีหน้าที่เรียนหนังสือนะคะเราต้องแบ่งเวลาให้ถูกนะคะควรมีวินัยในตัวเองฉะนั้นข้อห้านะคะ ติ๊กถูกในข้อที่เป็นความมีวินัยนั่นเองนะคะต่อไปข้อหกค่ะ นักเรียนบันทึกข้อมูลการทดลองนะคะตรงตามความเป็นจริง นะคะทดลองได้แบบไหนก็สรุปผลตามความเป็นจริงนะคะไม่ ไม่บิดเบือนนะคะให้ผลตามความเป็นจริงทุกประการอันนี้ เป็นความซื่อสัตย์นะคะติ๊กถูกนะความซื่อสัตย์นะคะเป็นนักวิทยาศาสตร์ต้องมีความซื่อสัตย์ค่ะเพราะการทดลองนะคะ ต้องเชื่อถือได้ค่ะมีคนเชื่อถือเพราะฉะนั้นเราต้องซื่อสัตย์ใน อาชีพในตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ความซื่อสัตย์นั่นเองค่ะเด็กๆก็จบทั้งหมดหกข้อแล้วนะคะสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัดและทบทวนนะคะในสัปดาห์นี้นะคะคุณครูก็ขอจบ การสรุปไว้เพียงเท่านี้และการเฉลยแบบฝึกหัดไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคาบหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ